มาเริ่มเลย นะคะ อ่ะนักเรียนเห็นที่ครูแชร์ไหม เห็นนะลูกเริ่มเลยนะคะ อ่ะมา อันนี้ก็คือการเมื่อวันก่อนเราไปการลบจำนวนเต็มใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาการคูณจำนวนเต็มอ่ะอันแรกง่ายมากเรียนมาอยู่แล้วนะคะก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก นะคะก็เหมือนกับการที่เราท่องสูตรคูณปกติอ่ะผลลัพธ์มันก็ต้องเป็นบวกใช่ไหมอ่ะเนี่ยอย่างอันเนี้ย ถูกไหมลูกเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกผลคูณก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มบวก นะคะก็คือจะมีค่าปกติเลย อ่ะ ทีนี้อ่ะเรามาลองดู เช้าเช้าฝึกสมอง เผื่อบางคนยังไม่ตื่นอ่ะคูณเลข อ่ะแบบเรา จดครับ ลืมสมุด รอเพื่อนตั้งนานไม่ยอมเตรียมสมุด เร็ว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 อันนี้เหมือนคูณเลขปกติเลยถูกไหมคะมันก็คือการคูณ พร้อมยัง อ่ะมา1คูณ9ได้เลยลูก9 3 5 15 4 8 4 8 32 5 5 25 6 8 48 40 40 7 5 35 8 8 8 8 64 8 9แป๊บนึง72 72 7คูณ12 84ถูกต้องเนี่ยง่ายมากเลย อ่ะ ทันไหมลูกทันไหมลูกอ่ะเขียนเขียนเขียน เสร็จยัง ใครยังท่องสูตรคูณไม่คล่องบ้างเอ่ย คล่องยัง สูตรว่าไม่มี ตอบทันทีไม่มี เสร็จแล้วบอก ใครยังไม่เสร็จไหมลูก คนอื่น บิ๊กซีเสร็จยัง เสร็จแล้ว ไป ให้เราหาผลคูณ เดี๋ยวเพิ่งนะ เดี๋ยวครูย่อให้ มองเห็นไหมลูก 18 ข้อ ถึงข้อ ข้อ 18 แล้วกัน 1 นาทีทันเปล่า <laughs> ให้เวลาลอกโจทย์กับทำ 2 นาที ปฏิบัติ เร็ว 18 ลูก 2 นาที จับเวลา ต้องจับเวลาด้วย ต้องจับเวลาด้วย พร้อมยัง พร้อมยัง 2 นาทีนะ 1 2 3 เริ่ม ใช่ พร้อมตอบ ลอกโจทย์พร้อมตอบ ดูซิว่าได้กี่ข้อ โอ้โห โทษ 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 1 ผ่านไป 15 วิแล้ว ลอกโจทย์พร้อมตอบนะลูก แล้ว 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 กำลังจะหมด 1 นาทีแรก <laughs> ถึงข้อไหนแล้วเนี่ย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น 1 นาทีสุดท้าย 1 นาทีสุดท้าย เสร็จแล้ว รอเพื่อนแป๊บนึงลูก 50 วิ 30 วินาทีสุดท้าย เหลือใครบ้างเอ่ย ใครยังไม่เสร็จใครยังไม่เสร็จ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา อ่ะ มา หมดเวลาแล้วลูก มาเฉลยกัน ได้เวลาได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อ่ะ มาข้อที่1 9 6 54 71 77 52 6 5คูณ12ได้52 5 60 4คูณ ไหนบอกว่าท่อง ไหนบอกว่าคล่องแล้ว4คูณ13ได้เท่าไหร่ อันนั้นมา12 9 108อันนี้12 5 60อ่ะ4คูณ13เท่าไหร่คะ52 8คูณ14อะไรนะลูก ได้ปากกาแดงตรวจเลย8คูณ12เท่าไหร่คะ112 6 8 6 8 48 13 3 39 15 5 75 12 7 84 14 6 10 84 14 10 140 15 7 15 7 105 16 8เท่าไหร่ลูก128 16 10 160 17 11 181 87อ่ะ17 12 204 18 9 18 9เท่าไหร่ลูก162 18 10 180อ่ะตรวจทันไหมเอ่ย ตรวจทันไหมลูก อ่ะ คะ อ๋อ เดี๋ยวจะประกาศแจ้งลูก น่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือการคูณจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มนะ ไม่มีปัญหาผลคูณปกตินะคะ ทีนี้อีกอันนึงก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ อ่ะ จดด้วยลูก การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ อ่ะ หนูเขียนแค่ตรงนี้พอ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเขียนตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างเดียว อ่ะ เนี่ย มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้ เพราะว่าการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ ใช่ไหมคะ เครื่องหมายมันจะต่างกัน ถูกไหม เมื่อกี้บวกกับบวก ผลลัพธ์เป็นบวก ถูกไหมคะ แต่อันนี้ถ้าเป็นบวกกับลบ บวกกับลบหรือลบกับบวก เครื่องหมายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็ต้องเป็นไงกัน อ่ะ ผลลัพธ์มันก็จะไม่ใช่บวกและ ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น อ่ะ เนี่ย อย่างดูตัวอย่างที่1 หาผลคูณของ7คูณกับลบ2 ใช่ไหมคะ 7 เป็นจำนวนเต็มบวก ถูกไหมลูก ลบ2 เป็นจำนวนเต็มลบ ใช่ไหมคะ เครื่องหมายต่างกันคูณกัน นักเรียนจำไว้เลย ถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกัน ผลลัพธ์จะเป็นลบเสมอนะคะ อย่าง7คูณกับลบ2 ก็ได้ลบ14 7คูณ2ได้14 แต่เครื่องหมายต่างกันก็เลยติดลบ14 เนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นลบ จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้ งงไหมคะ ไม่งงนะลูก ถ้าบวกคูณบวก ผลลัพธ์เป็นบวก ใช่ไหมคะ ถ้าบวกคูณลบ หรือลบคูณบวก ผลลัพธ์จะเป็นลบ แต่คูณเลขปกติ ทันนะ เขียนทันเปล่า เน็ตมันไม่ค่อยดีมั้ง เขียนทันไหมลูก ใช่ แค่ตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างเดียว อ่ะ เสร็จแล้วหนูเขียนอันนี้ อ่ะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ ผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบ เนี่ย เสร็จแล้วหนูเขียนอันนี้ เขียนเลยลูก การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ ผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ แต่คูณเลขปกติ แต่เครื่องหมายเป็นไงเอ่ย เครื่องหมายจะติดลบ ค้างของครูกระตุกเหรอ ของครูค้างเหรอลูก น่าจะเป็นที่เน็ต หนูเขียนอันนี้ เดี๋ยวครูให้แบบฝึกหัด เขียนอันนี้เสร็จยังเอ่ย ต่อไป มา เรียกครูทำไมจ๊ะ <laughs> มา แบบฝึกหัด ทีนี้เรามาลองดูผลคูณนะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง 3คูณ5 3เป็นบวก 5เป็นบวก เป็นบวกทั้งคู่ บวกคูณบวกผลลัพธ์เป็น บวก 3คูณ5ได้เท่าไหร่คะ 15 ได้ 15 ได้เลย ตอบ 15 ได้เลย ต่อไป 2คูณ5 2คูณ5ได้ 10 ถูกไหมคะ ต่อไป 1คูณ5ได้ 5 0คูณ5ได้ 0 0คูณจำนวนใดๆก็ตามมีค่าเป็น 0 เสมอนะคะ ต่อไปมาข้อนี้ ลบ1เป็นจำนวนเต็ม ลบ ถูกไหมคะ 5เป็นจำนวนเต็มบวก เครื่องหมายต่างกันใช่ไหมลูก 1คูณ5ได้เท่าไหร่เอ่ย 1คูณ5ได้ 5 แต่ว่าเครื่องหมายต่างกันผลลัพธ์เลยติดลบ แค่นี้เองไม่ยาก ทันไหม ง่ายมาก ต่อมา ลบ2คูณ5 ลบ2เป็นจำนวนเต็ม ลบ 5ก็เป็นจำนวนเต็มบวก ถูกไหมคะ 2คูณ5ได้เท่าไหร่ ได้ 10หนูใส่ 10 แต่เครื่องหมายมันเป็นไงกัน ต่างกัน ผลลัพธ์ก็เลยต้องติดลบ แบบนี้ งงไหมคะ ง่ายไหม ง่ายมาก เพราะฉะนั้นตอบพร้อมกัน ข้อต่อไป ตอบอะไรเอ่ย ลบ15 ถูกต้อง ข้อต่อไป ลบ4คูณ5 ลบ4คูณ5 ติดลบ20 ลบ5คูณ5 ลบ25 ลบ6คูณ5 ลบ30 เสร็จ ยากไหม ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ทำแบบฝึกหัด 10 ข้อนะลูก เอาถึงข้อ 10 เนี่ย 10 ข้อยากเกินไปไหม ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวใครทำไม่ทัน เดี๋ยวครูส่งคลิปวิดีโอแล้วหนูกด stop แล้วก็ดูนะคะ ทำแบบฝึกหัดอันนี้นะ 10 ข้อนะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเหมือนเดิม